สวัสดีครับผม ตอนนี้กำลังจะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม ช่างเริ่มลงมือแล้ว นี่แหละครับ ชีวิตของช่างต้องอยู่ใต้ท้องรถตลอดนะครับ คือช่างแมว อยู่ใต้ท้องรถนะครับผม กำลังปล่อยน้ำมันเครื่อง จะถ่ายน้ำมันเครื่องครับ การถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม จักหมื่นกิโล ตาแดง รถใหม่ ฮะ 160,000 160,000 นะครับ เปลี่ยนทีหนึ่งนะครับ รถใหม่นะครับผม รถใหม่ไม่เหมือนรถเก่าแล้ว รถใหม่ก็ขี่นิ่มๆ รถเก่าก็กระเดิกกระเดิก ไม่เหมือนเมียเก่าและเมียใหม่เด้ แต่เมียใหม่นี่ นิ่มแต่เป็นจังหวะ <laughs> สู้เมียเดิมไม่ได้ <laughs> เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับผม